ซึ่งปีนี้เนี่ยนะฮะเป็นปีที่ครบรอบนะครับ Ragnarok ออนไลน์ของเรา 6 ปีนะครับนะฮะกับชื่องานของเรานะครับ Ragnarok Six Year Anniversary The Tree of Life นั่นเองนะฮะถือว่าครบรอบ 6 ปีแล้วเนี่ยนะครับนะฮะแล้วเปรียบเสมือนนะครับกับต้นไม้นะฮะนี่นะฮะเห็นไหมฮะ นะครับเป็นต้น อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะยักษ์
ยักษ์ดราซิล
นะครับนะฮะที่แบบว่าวางรากฐานเนี่ยนะครับเติบโตมาคู่กับเกมเมอร์ชาวไทยโดยเฉพาะเลยนะฮะ6 ปีมาแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญทีมต่อไปนี้ขึ้นมาบนเวทีค่ะเพื่อจับสลากแบ่งสายนะคะทีมแรกนั่นคือเปรี้ยวนั่นเองค่ะขอเชิญหัวหน้ากิลเปรี้ยวด้วยค่ะ Nothing Unseen in Thailand ค่ะ Destiny ค่ะ Harlem ค่ะ RCA Drama ค่ะต่อไปนะคะ Destruction ค่ะแล้วจะทำไม Blooming Flower ค่ะ Excellent Perfect ค่ะทำดีได้ไรค่ะ
แฮกเกอร์ครับแฮกเกอร์ Pharmacist นะครับ Corner Team
Phenomena SK ค่ะ Murderous FR นะคะ
Dark Wing ฮะ Dark Wing ครับและทีมสุดท้ายนะครับ8ริ้วรีแลกนั่นเองนะฮะ
ตอนนี้เราจะจับสลากแบ่งสายนั่นเองนะด้านนี้เลยค่ะ
แล้วครับเราจะมาจับฉลากแบ่งสายกันนะครับ
นะคะ Destiny ค่ะ
Destiny นะครับ Destiny C นะครับ C Cat Mail นะครับ C Cat Mail 1ครับโอเค
Destruction ค่ะ
อันนี้ทีมแชมป์ของเรานะครับ Dog นะฮะ D Dog 4นะครับ D Dog 4นะครับ
ทำดีได้ไรค่ะ D Dog 1ค่ะ
เอาละฮะเราก็ได้จับฉลากแบ่งสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ สุดยอดนะครับ โอ้โห
โอ้จบการแข่งขัน
หมดเวลานะครับโอ้โห อาชูล่าอีกดอกครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะกติกาง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเติ้ลขอนะคะ อาสาสมัครนะคะ5คนละกัน5คน มาเล่นเกมกันนะคะ5คน จีแกนติกมาเจสติกโกนั่นเองค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
โอ้โห
และแล้วนะครับ
โอ้
เอาแล้วนะฮะโอ้โห
โอ้โห
นะครับ
จบการแข่งขันแล้วนะ
ตอนนี้นะฮะเราได้คู่ชิงชนะเลิศแล้วนะครับก็คือ Destruction แชมป์เก่านะครับของเรานั่นเองนะฮะกับทีมทำดีได้อะไรนะครับเอาละครับ
ความมันสุดยอดจะแสดงให้ดูนะครับของทั้งสองกิลด์นี้นะครับ
นี่
จับมือร่วมกันเลยก่อนเริ่มการแข่งขัน
นะครับ เราวัดกันที่ฝีมืออย่างเดียวนะฮะตอนนี้นะครับเรื่องเงินไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ
นะเข้าสู่
ซื้อไว้กันได้เต็มเหนียวเลยนะฮะนะครับเพราะว่าเราจะแข่งกันทั้งหมด5รอบด้วยกันนะครับเอาผู้ชนะ3ใน5นะครับ เอานะฮะเอาแล้วนะครับท่าไม้ตายนะครับมือพันนิ้ว
โอ้โหเดทักชันนี่ โอ้ย 2.4แชมป์โลก
โอ้โห ชนะไปนะครับ
อะไรกันเนี่ย
โอ้โหทำเวลาได้ดีมากนะฮะ
ทำนี้ได้ไร ต้องแก้ให้ทันนะครับ
โอ้ย
เอ้าโดนเก็บไปหนึ่ง
อาชูล่าไปแล้วนะครับ
โอ้ย
ไปแล้ว2ตัวนะฮะโอ้โห
โดนเก็บไปสอง
2ตัวอย่างรวดเร็วนะฮะ
โดนเก็บไปสาม
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหดุเดือดมากเลยฮะ
โอ้ยเหลือตัวเดียว
เอาแล้วนะครับ
เหลือตัวเดียวจบการแข่งขัน
เอาแล้วนะครับ และแชมป์ประเทศไทยนะครับของเราก็คือ Deception นะครับโอ
นะครับอ้าวขอเสียงตบมือหน่อยเราได้แชมป์แล้ว
้ ย สุดยอดนะครับ Deception นะฮะป้องกันแชมป์ได้นะครับนะฮะเอาละครับจับมือกันนะฮะจับมือนะฮะหน้าทีมนะครับ
ทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศได้แก่ ทำดีได้ไรนะ ค่ะและในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอกราบเรียนเชิญคุณเลิศชายกันภัยกรรมการผู้จัดการบริษัทเอเชียซอฟท์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ ค่ะ และสำหรับเงินรางวัลนะคะรางวัลของเราก็เป็นเงินรางวัลสนับสนุนการศึกษาจำนวน
นี่ครับ
20,000 บาทและการ์ด MVP Boss นั่นเองค่ะยินดีด้วยนะทีมชนะเลิศการแข่งขัน
นะครับ
Ragnarok Thailand Championship ประจำปี 2009 นะคะและเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขัน Ragnarok World Championship 2009 ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะและนั่นก็คือทีม Destruction นั่นเองค่ะ ค่ะ นะคะและในโอกาสนี้ค่ะดิฉันขอกราบเรียนเชิญคุณเลิศชายกันภัยให้เกียรติมอบรางวัลให้กับทีมชนะเลิศอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับรางวัลของเรานะคะทีมที่ชนะเลิศค่ะจะได้รับเสื้อสามารถนะคะ รับไปใส่กันเลยตอนนี้เลยคนละ1ตัวนะคะและสำหรับรางวัลต่อไปนั่นก็คือ Hard Disk Box จาก Cooler Master ค่ะรุ่น X-Craft 350 รวมมูลค่ากว่า 12,600 บาทค่ะเงินสนับสนุนการศึกษาจำนวน 50,000 บาทค่ะตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพญี่ปุ่นด้วยนะคะ
โอ้โห ลูกโป่งร่วงแล้วครับ ลูกโป่งร่วงแล้ว โอ้โหยโอ้โหย
รีบเลยนะมี item รออยู่ 200 รางวัลด้วยกันค่ะ
นะครับตอนนี้ผมอยู่กับทีมแชมป์ประเทศไทยในปี 2009 นะครับชื่อทีม Destruction นะครับก็เรามาสัมภาษณ์กับเขาสักเล็กน้อยนะฮะรู้สึกยังไงบ้างครับเมื่อได้รับแชมป์ปีนี้ก็เป็นปีที่ 3 แล้ว
ก็ดีใจครับผมที่สามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้อีกครั้งครับ
คิดว่าครั้งนี้ที่เราชนะเนี่ยมีปัจจัยหรือว่ามีอะไรที่เป็นสำคัญไหมถึงทำให้เราได้แชมป์ในครั้งนี้
สำหรับทีมของพวกผมนะครับ ก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการบนครับ การบนบนกันทุกคนครับบนกันหนักๆเลยครับ นี่ผมก็บนไปกินเจ10 วัน
นะครับอันนี้ก็เป็นสูตรสำเร็จของทีมแชมป์ประเทศไทยก็เลียนแบบกันได้นะครับก็นี่ครับโฉมหน้าของแชมป์ประเทศไทยของเรานะครับที่จะเป็นตัวแทนในการแข่งขัน Rtc RWC 2009 ที่ญี่ปุ่นนี้นะครับก็ส่งแรงใจให้เขาด้วยละกันนะครับ Destruction ครับ